วีรมนอินทองค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำปลาใส่อวนก็คือเด็กๆก็คือพี่ไปซื้อมาก็คือลูกลูกลูกสามีชอบกินซึ่งกาทีเนียนพอไปซื้อมาซึ่งปรากฏว่าปลามันไม่สด ปลามันไม่สดปลามันพองมั่งบางทีกินไม่ร้อยบางทีมีรสขมมันเฮือนเฮือนซึ่งพี่ก็เลยว่าเมื่อกับพี่พี่ก็ทำเองเป็นอยู่มั่งเลวพี่ก็เลยไปซื้อมาทำเองดีว่าก็เลยพอถ้าไปทำมาพอไปซื้อมาทำแล้วปรากฏว่าเออก็รสชาติใจได้ก็เลยทำมาตั้งแต่นั้นมาทีนี้ ปลาไส้อ้วนพี่เก็บได้เป็นปีก็ได้แล้วแต่คือถ้าว่าใส่ถุงใส่ถุงใส่ตู้เย็นใส่ใส่ใส่กรุ๊ปนี้ก็คือได้เป็นเดือนแต่ถ้าว่ามีการซีนก็ใส่ช่องแข็งไว้ได้เก็บได้เป็นปีก็ได้ปลาไส้อ้วนของผีคือสะอาดรับรองว่าสะอาดแน่นอนและก็สดเพราะผีเป็นคนไปเลือกไปเลือกปลาเองไปเลือกไปเลือกเองวัตถุดิบที่แบบผีเอามาใช้คือผีเลือกเองทำเองหมด แล้วก็สะอาดคือรับรองว่าร้อยช่วงโควิดนี้ใกล้ดีว่าเมื่อนี้ใกล้ดีว่าช่วงก่อนนี้แล้วเพราะว่าคือชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็ไม่ออกจากบ้าน ก็คือพอผีลงทำทำลงค่ายปุ๊บในหลายหมู่บ้านนะส่วนมากก็คือหลังเฟสต่างหลายหมู่บ้านพอลงค่ายปุ๊บก็คือเขาเขาก็จากจากเตี่ยชาวบ้านไม่ก่อยกล้าออกไปสู่ตลาดอยู่แล้วเขาก็คือได้สั่งไปก็คือค่ายดีว่าช่วงก่อนโควิด สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาทำปลาไส้อวนก็วันนี้เรามาใช้ปลานิลนะคะ ปลามินปลานิลเป็นปลาน้ำจืดใช้ในการทำ ในการวัตถุดิบก็มีเกลือ น้ำตาล และก็ อวน กันเล็ก ก็คือเนี่ยนี่เป็นปลาปลาที่ว่าเราทำเสร็จแล้วจากขี้จากไส้ออกเสร็จแล้วเราก็คือมาผ้า ผ้าใช่ไหมซึ่งกาทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่เกลือ นี่ปลาสองตัวสองตัวนี้ก็ประมาณ ครึ่งโล ครึ่งโลนี่เราใช้เกลือ หนึ่งช้อนพูนไปเลย ก็คือใส่ใส่ใส่ เราก็เราก็ลายถั่วนะ ลายถั่วทั้งหน้าทั้งหลัง เอาละลาเกลือเสร็จแล้วถั่วแล้ว ซึ่งก็มาใส่น้ำตาล ประมาณหนึ่งช้อนน้อยๆว่าเกลือสักนิด ก็คือลาให้ถั่วเหมือนกัน ทั้งสองตัวนะ พอลาถั่วเสร็จแล้ว ถึงก็เราจะไปมักมักไว้หนึ่งคืนใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนใส่กรุ๊ปไว้นะคะ นี่นะคะก็คือเรามักมักเลยก็แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน เราก็เอามาทำการล้าง ล้างสักสองน้ำล้างให้สะอาด ล้างเพื่อที่จะลดความเค็มและก็ความหวานออกไปได้กัน เราทู่ทู่ที่พุงนี้ไอ้ส่วนดำๆนี้ให้สะอาดนะ ให้เลือดน้อยที่สุด นี่คือปลาที่ว่าเราล้างเสร็จแล้วเมื่อกี้ก็จะได้สะอาดปรุงก็สะอาด ซึ่งก็คือเรามาใส่ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ข้าวคั่วใส่อวน ใส่ข้าวคั่วนี่ใส่เยอะเลย ประมาณสองช้อนพูน ซึ่งก็เราใส่เกลือสักนิดพอ ใส่น้ำตาลนิดนึง เพราะข้าวคั่วมันจะได้กลมๆมีรสเปรี้ยวๆนิดๆตั้งแต่เรามาคลุก ให้ถั่วให้ข้าวกัน ใส่ข้าวคั่วเพิ่มสักนิด แล้วเราก็เอาปลามาคลุก คลุกให้ถั่วได้เลย เราไปใส่เอาไปใส่กรองนะ ใส่กรองแล้วเอาเอาอวนที่เรือนี่ไปโรยไปโรยไปโรย อวนนี่เราก็สามารถเอาทอดกินได้ด้วย แล้วก็เก็บ เก็บไว้สองคืนโดยที่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นแล้วครั้งนี้ พอครบสองคืน ก็เปิดเอามาทอดได้ ใครต้องการสั่งปลาใส่อวน ก็คือมี เฟซบุ๊ก วิรมนอินทองแล้วก็ไลน์เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า โครงการโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัยก็ปีเห็นด้วยที่ว่าเขาเข้ามามาช่วยในจุดนี้เพราะทำให้สินค้าของผีก็คือได้ออกสู่ตลาดได้ได้ออกลูกตลาดกว้างขึ้นก็คือจากที่ว่าในหมู่บ้านก็คือจะมีจะมีคนตัวไปอาจจะว่าสั่งเพิ่มขึ้นมาก็ได้ทำให้ผีมีรายได้เพิ่มมากขึ้น